กับสวัสดีท่านผู้ชมนะวันนี้เราก็ไปงานประมูลกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับเพื่อนกันไปหน่อยไหม อยู่ไหนวะ เฮ้ยเพื่อนขึ้นมา ไอ้มิเก้ขึ้นรถมา เราไปงานประมูลกัน
เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนเสื้อ
ลงเลยเพื่อน ไอ้เชี่ยมันโคตรลาวเลยกูแต่งตัวไอ้เชี่ยเขาอย่างชอบเลย เอาไอ้นี่ออกดีกว่า ไอ้เชี่ยทำไมกูอ๋อ
ทำไมกดวิ่งไม่ได้อะ
เอองงเลย
ทำไมวิ่งไม่ได้อะ
เราทีเชิ้ตเปลี่ยนทีเชิ้ตกัน
ตัวไหนอะ
โทโซ139โทโซ26ไอ้เชี่ยนี่อะไรวะ
ได้ปะ แบบนี้ได้ปะ ได้ปะ
ไม่ได้ หมดแล้ว ไม่เอาเดี๋ยวมันเดี๋ยวตำรวจแม่งให้ไปเปลี่ยนอีกเหี้ย นี่อะไรเนี่ย กระสุนปืนวะเนี่ยโอ้โห กระเป๋าฟีล่า มันดูไม่เฟี้ยวเลยเหรอ เหมือนพ่อค้าขายลอตเตอรี่อะตอนเนี้ย แฟว ไม่ต้องเป็นสีขาวดิเออ นี่แหละ เหมือนพ่อค้าขายลอตเตอรี่จริงๆ นี่ชุดนี้แหละ No let's go โอ้ เฮียแต่งตัวเฮียอะไรของกูเนี่ย แต่งตัวโคตรวอนตีนเลยกูเนี่ย ไม่มีที่เก็บรถว่ะจอดแล้วเนี่ย ไปครับไปครับไปครับ
แป๊บนึงนะผมไปรับคนก่อน
ได้ครับผม ตำรวจอยู่ปะเนี่ยให้มาค้นได้เปล่าว่าเมากี่เปอร์เซ็นต์
แค่หายใจผมก็โดนจับไม่ต้องเป่าด้วย
เอ้ยเกิน
<laughs>
ไปเลยป่ะครับ
ครับผม มีคนอยู่ข้างในนะแต่ว่าไม่ออกไปแล้วนะ
ทำไมมันวิ่งช้าจังอะครับอยากวิ่งแบบ120อ่ะ104 105
มันแรงได้แค่นี้แหละ
ผมว่าถึงพรุ่งนี้เช้าอ่ะคันเนี้ย
รถมันแรงได้แค่เนี้ย
วิ่งอยู่เท่าไหร่ตอนเนี้ยครับ
60
60ตลอดทาง
คนขับเมาครับต้องใจเย็น
ดีนะคนขับยังขับตรงๆไม่เขวไปเขวมา
เฮ้ยอย่าไปพูดสิ
เฮ้ยรับคนก่อนรับคนก่อน
สายสี่ครับสายสี่ขึ้นรถเลยครับ
ขึ้นเลยครับขึ้นเลย คันนี้ไปไหนครับ
ไปนรกครับ
ไม่มีคนสักคน ถึงแล้วครับถึงแล้วครับถึงแล้ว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 
คนยังมีอยู่หน้าโรงพยาบาลนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ มิกกี้อยู่ไหน มิกกี้ มิกกี้กูไปไหนแล้ว เราไม่มีเงินสู้เขาเนาะ
ผมยัง70กว่านะ
ก้อนทอง10
ขยะเปียกนี่เอาไปทำอะไรได้ครับ
โอ้ยเดี๋ยวค่อยเอา เดี๋ยวจบงานประมูลก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เต้ของพี่ไม่บักนะผมเห็นไม่บักนะ อ๋อ อ่า เอาตรงๆไหม ยังอยู่130,000นะ
ในงานเด่นสุดก็มาไฟนี่แหละ
หายไปไหนคะ
เราก็น่า
คนลงไหน
เงียบ
โลกกูหน้าบักอีกแล้ว
เดี๋ยวค่อยซื้อให้ใหม่ โอ้โหป๋าอีกไปป๋าไปอีก
ไป170เต็มเต็มกลมๆ
เอ๋
เอากัญชาไหม
ครับป้า
สมองหายไปไหน
ป้ากระโดดอ่ะ
เอากัญชาไหมฮะ
พาซุ้มกามาครอบหัว
อ๋อตัวถูกจังวะ
เอากัญชาไหมฮะ
เอาฮะ
จังเลยไปตายก็ได้วะ
แก่เหรอ
ไม่แก่ไม่แก่
มาเริ่มประมูลกันเลย
จะแก่หรือไม่แก่ก็ขอให้ได้ประมูลแล้วครับวันนี้นะรอนานแล้ว
แต่งตรงนี้แต่ตัวจะถูกไหม
เฮ้ยเสียงเหมือนลุงแก่ๆแถวบ้านผมเลยว่ะ
เสียตังค์ไว้5,000
อันนี้ลุงพิศักดิ์ป่ะเนี่ยลุงศักดิ์ป่ะ
ใช่แล้ว
ลุงศักดิ์ขอตั้งไอซีอย่างนี้สักล้าน
โอ้โห น้องปอนเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
ปอนเอาอะไรวันเนี้ย
ปอนไม่มีตังค์ครับให้ปอนอะไรอ่ะ
เฮ้ยใช่เปล่า
เสียซอรี่ครับผมเอาตังค์มาให้แล้ว
เสียซอรี่เงินพร้อมครับ
เฮ้ย3ใบก็
อันนี้เขาเอาเงินสดหรือเงินในบัญชี
เอาคันนี้เลยไหมเสีย
บัญชีครับ
วันนี้ผมมีแต่เงิน
อ๋อคันนี้ซอรี่เอาครับ
ก็กิฟให้พระเจ้าได้ครับ
ไม่เงินสดอยู่บ้านเอาไว้ก่อน
ครับเจ๊อยากดูคันไหนครับเจ๊
งั้นไปประมูลที่บ้านเลยครับ งั้นฉันกลับบ้านเลยครับ
หนึ่งนะครับ
คือที่พกมาเนี่ยไม่ใช่เงินสด
ก็คือ
อันนี้เช็คล้วนๆใบเช็ค
ให้นักข่าวมาโปรโมทก่อนใช่ไหม
ไม่ถึงเช็คไอ้ที่ได้จากคนอื่นมา
อะไรนะอะไรนะ
หมายถึงเช็คที่ต้องไปขึ้นเงินที่ธนาคารใช่ไหม
อะไร
มี30,000 ดอลได้
เองทำอะไร
ได้ปะครับ
อะไรอ่ะ
อะไรนะใครมี30,000นะ
สไปมี30,000 ดอลประมูลอะไรได้บ้าง
ขอเลย
ซื้อบ้านครับไปซื้อบ้านแล้วก็ทำงานนะ
อยากได้รถได้รถ
เฮ้ย
ใครยิงวะ
อะไรวะ
พ่อซอรี่หนูจะเอาคันนี้พ่อซอรี่หนูจะเอาคันนี้
ไม่จบไม่สิ้น
เงียบปากไปเด็กเว้น
ใครยิงอะไรอ่ะ
ไอเด็กใครพูดวะเฮ้ยใครพูดวะ
พี่หมามีตังค์เยอะพี่หมามีตังค์800,000
โอ้โห
พี่หมามี3 ล้านใช่ครับพี่หมาเขาเงินก็เป็นสอนอมาครับ
หมามี3 ล้านครับอยากเงินสอนอเฉย
อ่ะแล้ว
อะไรวะ
เอากลางไปปล่อย ใช่ครับ
ก็ประมูลประจำเดือนนี้ครับก็เป็นเดือนกันยาเนาะมีทั้งหมดรถทั้งหมด9คันนะครับ9คันมีมอเตอร์ไซค์2คันครับที่เหลือจะเป็นรถเก๋งรถสปอร์ตซูเปอร์คาร์นะครับแล้วก็ไฮเปอร์คาร์ ก็รอติดตามที่ผมจะโชว์แต่ละอันนะครับทุกครั้งที่ประมูลจะเริ่มต้นที่เงินเท่าไหร่พี่เท่าไหร่พี่ชะม้อย
ทุกคันนะครับ
ตัว IC ครับ
ใช่ครับก็คือ ในการครั้งเนี้ยเราจะมีประมูลทั้งหมด 17 ครั้งซึ่งใน 17 ครั้งนั้นนะ ซึ่งมันจะมีรถ1คันมันจะมีประมูลทั้ง IC แล้วก็ OC ถ้าเป็นอย่างตัวของนะครับ IC เราจะเริ่มต้นอยู่ที่ 300,000
โอ้โห
นะครับแล้วก็ถ้าเป็นเงิน OC เราจะเริ่มต้นอยู่ที่ 1,000 นะครับ ส่วนถ้าเป็นรถยนต์นะครับก็คือ รถยนต์ IC นะครับเราก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ 300,000 ดอลลาร์เหมือนกันนะครับแต่เงิน OC นะครับเราจะเริ่มต้นอยู่ที่ 2,000 บาทนะครับ ซึ่งเราจะแยกเป็นประเภททั้งหมด
โอ้โหไม่มีเงินซื้อ
ทั้งหมด 9 คันนะครับมันจะมีรถทั้งหมด 8 คันนะครับที่เราจะประมูลทั้ง IC และ OC ไปด้วยส่วนและก็จะมีทีเด็ดที่คันสุดท้ายนะครับจะ ประมูลเฉพาะ OC อย่างเดียวนะครับ
จะมีแค่คันเดียวในประเทศครับเพิ่มเป็นคันสุดท้ายนะครับ
ใช่ครับประมาณนั้นนะครับ ส่วน กฎการนะครับเกณฑ์ในการประมูลครั้งนี้นะครับ
ก็ประมูลเริ่มต้นที่นั่นแหละก็คือ200,000แต่คือเราจะประมูลต่อคนอื่นต่อไปเนี่ยก็ลงท้ายด้วยศูนย์ทุกครั้งครับไม่ต่ำกว่า 10,000 ดอลลาร์ครับ แค่นั้นคือประมูลเท่าไหร่ก็ได้ครับแต่ลงท้ายด้วยศูนย์แล้วพอประมูลเสร็จปุ๊บ IC เนี่ยแล้วคุณก็ต้องโอนตังมาที่เลขผมเลยนะครับ แล้วก็รอรับรถหลังประเทศลีรอบหนึ่งครับ ทุกคนเข้าใจกันตรงแล้วเนาะ
โอ้โหมันบิดมันสูงเกินอะ
แรกเลยนะครับ
ไม่ไหววะ
เนาะ
คันแรกนะครับจะเป็นมอไซค์นะครับ Yamaha R6 นะครับ คันนี้ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราเริ่มกันที่คันแรกก่อนนะครับ
R6
ตัวนี้เป็นตัว R6 นะครับ ไม่ใช่ R15 นะ ก็เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าคันนี้นะครับก็จะมีทั้งประมูลในเงิน IC แล้วก็ OC ไปพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นกันที่ใน IC ก่อนนะครับผม IC นะครับเราก็จะเริ่มต้นที่ 300,000 นะครับ ถ้า bid ขั้นต่ำกว่า 10,000 นะครับ
R15 แค่ไหนเอา
นะครับแต่ว่า bid ไม่มีอั้นนะครับว่าคุณจะ bid เท่าไหร่ ในวิธีการ bid นะครับให้ขานชื่อแล้วก็ตามด้วยจำนวนเงิน บิดนะครับเพราะว่า
สีชมพูสวยนะ
อย่างจะได้เห็นง่ายๆนะครับคนพร้อมไหมคันนี้เอา
พร้อมมา
พร้อมแล้วถ้าพร้อมแล้วนะครับ เริ่มครับ
สไป
เริ่มเลยครับสไป400,000
โอ้สไป
มินี่500,000ค่ะ
มินิ500,000ครับ
ป๊อปโป้600,000ครับ
แสนแล้วนะ
โทมัส700,000ครับ
โอ้โหเดือดว่ะ
อาร์ตล้านหนึ่งครับผม
M1 ค่ะ M2 ค่ะ น้ำนมค่ะ
ล้านสอง
ล้านสองว่ะน้ำนมว่ะ
มีใครจะสู้ไหมเอา
บางหมีที่บางหมี
แค่ล้านสองเองเหรอ
บางหมีเมื่อกี้เท่าไหร่ครับ
บางหมีไม่ต้องบางหมีไม่ต้องนี่ไงน้ำนมนี่ไง
ล้านสองงั้นเดี๋ยวผมนับแล้วนะ1,200,000ครั้ง
น้ำนมล้านสองว่ะ
ฮะ7,500,000ใครครับ
ล้านห้าที่ล้านห้า
7,500,000ใจเลย
เอา7,500,000ครับนับหนึ่งครับ
บางหมีต่อเปล่า
มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับเอา7,500,000นับสองครับ
ผมว่าผ่านก่อนนะคุณน้ำนม
เอาเชิญล้านห้านับสามครับ
แล้วแต่เราชอบอ่ะ
เอาดิชอบก็จัดเลย
ล้านห้า
ไม่แล้วแต่บางไง
ว่ะ
เอาเบ้ามา
เอาเชิญล้าน
ไม่รู้อ่ะ
เบอร์ลินล้านหกครับ
จะช่วยทบ
เดี๋ยวให้
ไม่เงินมันมีพออยู่แล้ว
รอดิรอดิเอออย่ารีบดิ
ไม่เอาคันแรกอย่าเพิ่งรีบ
ผมไม่รีบนะ
แล้วอีกล้านแปดครับ
อ่าซีซั่นหนึ่งสมดุลดีมากนะ
แล้วอีกล้านแปดนับหนึ่งครับ มีใครให้มากกว่านี้ไหมฮะแล้วอีกล้านแปดนับสองครับแล้วอีกล้านแล้วอีกล้านแปดนับสามครับน้ำนมไม่สู้เหรอฮะ
สู้ค่ะ
เฮ้ยน้ำนมเอออีกแล้วนี้
เอาหก
เผาก่อนเผาก่อนเผาก่อน
ไม่เราลงสู้อ่ะเราลง
วิ่งได้เท่าไหร่ครับคันนี้
เผาก่อนเผาก่อนเกี่ยว
2 3 2 3 2 4ฮะ
แต่คือมันดีมากนะ
คันนี้วิ่งได้สองล้อครับ
แต่มันมีคันที่ดีกว่านี้ครับ
มันมีคันที่ดีกว่านี้น้ำนมเออ
แต่แบบ
ชอบอ่ะไอ้นมมันชอบจัดเลย
ไม่เอาไม่เอา
แต่มันมีคันที่ดีกว่านี้เก็บตังค์ไว้
คันนี้2 ล้านคันนี้2 ล้าน
หักห้ามใจเอาไว้ไม่ให้ชอบมัน
แล้วอีกล้านห้าครับใช่ไหม
ล้านแปด
ล้านแปดล้านแปด
ล้านแปดครับ
แล้วอีกล้านแปดนับสี่ครับแล้วผมขอจบการประมูลคันแรกที่ IC ล้านแปดนะครับ
โอ้ล้านแปด
แต่ประมูลซ้ำไปย่ำที่เดิม
โอเคครับแล้วอีกโอนมาที่ผมฮะ276ครับ
OC เลยครับ OC เลย
เออน้ำนมก็รีบน้ำนมใจเย็นดีเออ
OC ไม่สู้นะ OC สู้ตาย
ก็เลย
ไม่ยุดเลย
ว่าถ้าผมประมูลซ้ำแล้วผมจะไปย่ำที่เดิมหรือเปล่า
โอเค อ่ะเรียบร้อยแล้วครับ
งั้นต่อไปนะครับ IC จบแล้วต่อไปเรามาเริ่มที่ OC นะครับ ซึ่ง
ไม่ครับ
OC คันนี้เราจะเริ่มต้นอยู่ที่
ลงท้ายด้วยศูนย์
นะครับผม
เท่าไหร่นะ
เริ่มเราจะตั้งราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับ และประมูลไม่มีขั้นต่ำนะครับผมแล้วก็ไม่มีขั้นสุดนะครับ แต่ติดศูนย์นะถ้าพร้อม
1,100เหรอ
เริ่มครับเริ่มต้นอยู่ที่ 1,000 ไม่มีใครเอาเลยเหรอเอา
มีใครสนใจไหมเอ่ย
แดลลี่1,100ครับผม
โอ้1,100ละ
แกลลี่1,100ครับ
มี300ก็อยากขับเหมือนกันครับ
ไปเช่านะฮะ
ตอนนี้แกลลี่นะครับ1,100ครับ
มีเช่าวันละ20ไหมครับ
ตอนนี้1,500
โอ้โห1,500อ่ะคันนี้ อยากได้รถยนต์อ่ะ
คุณตอรี่
แต่งบไม่ถึง
ครับนับหนึ่ง
1,200นะผมนี่1,200นะเมื่อกี้ผมนี่1,200
ใคร1,500เมื่อกี้
โทนี่ไง
เสียงพี่เจดเหรอ
โทนี่อ๋อโทนี่1,500
เย็ดเย็ดเย็ดลุงผมว่าเอาอะ
ไอ้หน้า
โทนี่
ไม่ใช่คนละโทนี่ฮะ
โอเคครับ
เออใช่คนเดียวกันครับ คนเดียวกันครับ
โทนี่1,500นับสองครับ
บุหรี่ทำมือครับ
ฮะแต่ไปขายยาไม่ได้
นึกว่าทำจาตกใจหมดเลย
โทนี่1,500นับสามครับ มีใครให้มากกว่านี้ไหมฮะ
เดี๋ยวเด็กลุงมานี่พอดีเลยเนี่ยลุงนะ
อยากได้เนี่ย แต่ต้องยอมให้ลุงนะเนี่ย
อ่ะไม่คุณสยมจะแบ่งได้
เบอร์ลิน 1,600ครับ
เรามีสองคัน
โอ้โหเบอร์ลิน
เบอร์ลิน1,600ครับนับหนึ่ง
ร้อยแล้วนะ
เบอร์ลิน1,600นับสองครับ
1,700ครับ
เจถ้าผมอยากได้คันไหนผมขอเปิดนะ เจ
ใครเมื่อกี้1,700ครับ
โทนี่ครับ
โทนี่1,700ครับนับหนึ่ง
เจหยิมโหล
ว่า
ถ้าว่าคันไหน MP อยากได้ MP ขอได้
โทนี่1,700นับสองครับ
เดี๋ยว
ตอนนี้อยู่ที่คุณโทนี่นะครับ1,700นับสามครับ
limited ไหมครับคันนี้
ก็มีแค่สองคันครับ
ประมูลก็ limited ทุกคันครับ
ปาดปาดปาด
โทนี่1,700นับสามครับ
นับสองนี่ครับเมื่อกี้นับสามไม่ใช่เหรอ
สามแล้วครับสามแล้ว
นับสามแล้ว
อะไรอ่ะ
ประมูลเสร็จตอนไหน
มีใครจะสู้ไหมครับ คุณเบอร์ลินฮะ
สู้เปล่าสู้เปล่า
ผมสู้แล้ว
1,700เหรอตอน
1,700ครับ
ระดับเสียระดับเสีย
ใช่เป็นเสีย
1,700วะ
สู้แล้ว
3-4 ทุ่มอะกี่ทุ่มอ่ะน่าจะ
1,700ของคุณ
แปดครับ
น่าจะประมาณสี่
เฮ้ย
ตอนนี้คุณเบอร์ลินครับ1,800ครับนับหนึ่ง
แล้วป่ะระดับเสียแล้วปิดทีละพันแล้วป่ะ
ครับ
1,800นับสองครับคุณเบอร์ลินครับคุณโทนี่ว่าไงครับผม
ไม่เอาแล้วครับ เอาคันใหม่ครับ ไม่ชอบแล้วครับ
มีคนประมูลปิดทีละร้อยเองแม่ง
น่าจะบิดเยอะกว่านี้นะ
มีคนตัดหน้าผมไม่ชอบครับ ผมต้องเปลี่ยนใหม่แล้วครับ
ใครนะ
G6ครับ
อ๋อ6 คันคันที่หนึ่งค่ะ
R 7,000ครับผม
อี8ครับ
R 8,000ครั้งที่หนึ่งค่ะ
R 9,000ครับผม
9,000ครั้งที่หนึ่งค่ะ
20ครับ
โทนี่8,500
เมื่อกี้มัน
ไอ้10,000แล้วค่ะ
10,000แล้วครับ
แล้วนะ
10,000
ไป10,000แล้วค่ะ
10,000ครั้งที่หนึ่งค่ะ
โอ้โห10,000
ค่ะที่10,000ครั้งที่หนึ่งค่ะที่10,000ครั้งที่สองค่ะ10,000ครั้งที่สามค่ะ
เอาดิ
ต้องได้
2829เลยนะคันนี้
ที่ 10,000ครั้งที่สี่ค่ะ
แล้วเพลินหูจริง
หมื่นเท่าไหร่เจ๊หมื่นเท่าไหร่
10,000ถ้วนครับ
10,000ถ้วนค่ะ
ไปตามป๊าป๊ามาค่ะ
ป๊าเข้าไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
เอาไงอะไรนะอะไรใครบอกได้
เรามาครับ
ใน Discord
เรามาครับ
เลย
ไม่ไหวไม่ไหว
ไม่สนใจนะคะ
ไม่ไหวเลยครับ
10,000มันไม่ไหวแล้วผมอะ
วิวจัดไปได้ค่ะ
งั้นก็10,000
วิวโดนยึดใบขับขี่
ครั้งที่ห้าค่ะปิดค่ะ
ขับไม่ได้
เดี๋ยวมาจะขับให้
ได้เหรอ
ดาลิก15,000
ดีใจด้วยครับเรารับกาชา2ลูก
โอ้10,000คันนี้
ค่ะไม่เป็นไรบาทนะคะ
โอ้โหสวยมาก
มาค่ะเข้าแถวบากาชากันก่อน
ไปจบแล้วทุกคน
แบบนี้
ไปต่อไปยาวๆยาวๆยาวๆไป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 
ชิบหาย
ไม่บอกว่าให้ต่อไปยาวๆเนี่ยแล้วค่อยเดินมาแล้วใครได้ก็เดินออก
ต่อครับด้านหลัง
หน่อยดีไม่ต้องบอกเลขเดี๋ยวเปิดหัวเอง
แล้วก็ช้าเดี๋ยวก็จบคลิปแล้วนะครับคลิปนี้อาจจะแบบตัดแบบมึนๆงงๆนิดนึงก็
เดี๋ยวเดินให้
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe ด้วยนะครับผม
ฝั่งนู้นด้วย
เพราะมันเกิด crash บ่อยมากเลยในการอ่านอะเพราะคนมันเยอะ
ไอ้นี่จะเอาลงไป15,000แล้วไม่มีคนฟังอ่ะ
เดี๋ยวเปิดกาชาท้ายคลิปด้วยนะครับ2ลูกว่าจะได้อะไรกัน
เสร็จแล้วเหรอเนี่ย
เสร็จแล้วเมื่อกี้ดาลิก15,000มีคนฟังอ่ะจบแล้ว
แล้วเมื่อกี้เท่าไหร่อ่ะจบเท่าไหร่เมื่อกี้จบไปเท่าไหร่ครับ
เดินออกเลยครับเรียบร้อยเลยเดินออกเลยครับ
แม่งแรงขนาดไหนวะปกติ
ไป2829
2 27 28มั้งเนี่ยน่าจะทะลุ300
ตัวละครธรรมดา
จริงถ้าไม่มาก็ไม่รู้ว่าไงแล้วนะ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปเปิดกาชานะครับผมว่าจะได้อะไรโอ้ไปโอ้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 ดึงมา